สวัสดีครับนักเรียน ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 วันนี้เราจะมา เรียนรู้นะครับวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี วิทยาการคำนวณนะครับ ตัวชี้วัดที่ 4.2 ป.3/1 ครับไปพบกับสไลด์ต่อไปเลยครับ ครับสำหรับเรื่องที่เราจะเรียนในวันนี้ก็คือ เรื่องการแก้ปัญหาโดยแสดงอัลกอริทึม ครับ การแก้ปัญหาโดยแสดงอัลกอริทึม ครับก่อนอื่นก็ขอแจ้งจุดประสงค์การเรียนรู้นะครับหน่วยที่ 1 การแก้ปัญหา 1. ลำดับขั้นตอนการทำงานหรือการแก้ปัญหาได้ 2. เรียงลำดับภาพเหตุการณ์ในชีวิตประจำวันได้ 3. แสดงขั้นตอนในการแก้ปัญหาโดยการบอกเล่าหรือใช้สัญลักษณ์ได้ ครับก่อนอื่น เรามาทบทวนบทเรียนคราวที่แล้วกันดีไหมครับ ดูสไลด์ต่อไปเลยครับ ครับจากนี้เรามาทบทวน การเขียนแสดงขั้นตอนการวาดภาพลูกหมูนะครับโดยเติมสัญลักษณ์ ภาษาอังกฤษนะครับลงในช่องว่างให้ได้ตามลำดับขั้นตอนที่ถูกต้อง นะครับ เราก็จะเริ่มจาก รูปแรกนะครับที่เริ่มวาดแล้วครับจนกระทั่งถึง สิ้นสุดการวาดนะครับ ก็จะไปที่ รูปแรกรูป C รูปต่อไปรูป B นะครับ วาดขานะครับ แล้วก็ I นะครับก็จะมี หูขึ้นมานะครับ รูป D ก็จะมี ตา ปากนะครับ รูป ที่ 5 นะครับก็จะเป็น เสริมจมูกเข้าไปนะครับแล้วก็ดวงลูกตานะครับ แล้วก็รูปที่ 6 นะครับสัญลักษณ์ลำดับที่ 6 นะครับรูป A ก็จะวาด นักเรียนดูครับมีเท้าเข้ามานะครับ ครับ ต่อไปครับ รูปที่ 7 นะครับรูป E นะครับมีอะไรเพิ่มเข้ามาครับ มีหางครับ ต่อไปรูปที่ 8 ครับ เป็น หมูที่สมบูรณ์ครับ ระบายสีเรียบร้อยนะครับ รูป J นะครับ มาดูสไลด์ต่อไปนะครับ เป็น สไลด์ที่ เรื่องของสวนสัตว์ฟาร์มแห่งหนึ่งนะครับมีสัตว์เลี้ยงอยู่ 4 ชนิด ได้แก่หมาแมวกระต่ายหนู นะครับ โดย มีกฎ 4 ข้อด้วยกันนะครับ กฎข้อที่1บอกว่า ถ้า ไม่มีอะไรมาล่อ ให้ข้ามรั้วไปสัตว์ทุกตัวจะอยู่ในบ้านเห็นไหมครับสัตว์ทุกตัวอยู่ในบ้านอยู่นะครับตอนนี้ หมาแมวหนูกระต่ายอยู่ในบ้านอยู่ กฎข้อที่2ว่าถ้ามีกระดูกวางอยู่หมาจะวิ่งไป ที่กระดูก หมาจะวิ่งไปอยู่ที่กระดูกเพราะหมาจะไปแทะกระดูกนะครับหมามันก็จะวิ่งไป กฎข้อที่3ถ้ามีปลาวางอยู่แมวจะวิ่งไปกินปลา แมวทำไมวิ่งกลับมา เพราะมีกฎข้อที่4ถ้ามีหมาอยู่ ฝั่งอาหารแมวจะหลบอยู่ในบ้านแมวก็เลยวิ่งกลับมาบ้านนะครับ ก็จะมี สัตว์ที่อยู่ในบ้านมี3ชนิดก็คือแมวหนูกระต่ายส่วนฝั่งอาหารก็จะมีหมามาแทะกระดูกนะครับ ครับ การแก้ปัญหาอย่างเป็นขั้นตอนโดยการแสดงอัลกอริทึม ซึ่งเราจะพบเห็นในชีวิตประจำวันครับ บางทีก็ เราก็ไม่ได้สังเกตว่าเรากำลังทำสิ่งนั้นอยู่เรากำลังแก้ปัญหาอยู่ เพราะว่าการแสดงขั้นตอนในการแก้ปัญหาเนี่ย มันทำได้ด้วยการบอกเล่าครับ มันทำได้ด้วยสัญลักษณ์ หรือเขียนข้อความอย่างใดอย่างหนึ่งเป็นลำดับขั้นตอน เหมือน กับที่ เราให้อาหารสัตว์เมื่อกี้นี้นะครับก็เขียนเป็น ข้อความ วาดภาพหมู เรียงลำดับขั้นตอนการวาดภาพหมูให้เสร็จเนี่ยก็ใช้ สัญลักษณ์ได้นะครับ นี่ก็คือการแก้ปัญหาเป็นขั้นตอนโดยแสดง อัลกอริทึมครับ ครับ สำหรับสไลด์ต่อมานะครับ นักเรียนรู้กฎจราจรสัญลักษณ์ ที่แสดงป้ายบอกทางต่างๆหรือไม่มีอะไรบ้างที่หมายถึงอะไรนะครับมันก็คือว่าเคยเจอสัญลักษณ์ เคยเจออะไรไหมนะครับเกี่ยวกับกฎจราจรนักเรียนทราบไหมนะครับก็มีคำถามชวนคิดอยู่นะครับ3คำถามวันนี้นะครับให้นักเรียนได้คิดแล้วก็สังเกตนะครับ คำถามแรกนะครับ นักเรียนเคยสังเกตถนนที่มีสี่แยกไหม สังเกตไหมว่ามันมีอะไร คำถามที่2หากมีรถยนต์ขับมาพร้อมกันตรงทางแยกนั้น รถคันไหนต้องไปก่อน สมมติว่ามันมาพร้อมกัน คำถามที่3รถแต่ละคันรู้ได้อย่างไรว่าคันไหนต้องไปก่อน อันนี้เราก็จะนะครับ นำข้อมูลคำถามเนี่ย ไปแสวงหาคำตอบ แล้วก็ไปแก้ปัญหา อย่างเป็นขั้นเป็นตอนนะครับ เรียนครับ เรามาเรียนรู้กฎจราจรที่น่ารู้กันบ้างนะครับ ว่ามันมีอะไรบ้างที่เราควรจะทราบแล้วก็นำไปใช้ในชีวิตประจำวัน เราก็ไปแก้ปัญหาให้ เป็นขั้นเป็นตอนแล้วก็มีการใช้รถใช้ถนนอย่างปลอดภัยนะครับ อย่างเช่น กรณีนี้เนี่ยก็คือการขับรถบริเวณสี่แยกที่ไม่มีสัญญาณไฟจราจรนะ คือสี่แยกไม่มีไฟสัญญาณจราจร มีอยู่เยอะนะครับตามชนบทเรานี่ก็ หรือว่าในเมืองก็มีหลายแยกที่ไม่มีไฟจราจรนะครับทำอย่างไรจึงจะ มีความปลอดภัย ในภาพนี้ก็จะมีรถคันสีเหลืองครับ รถคันสีแดงขับอยู่บนทางโทเหมือนกันทางไม่มี สัญญาณไฟ ไม่มีสัญญาณไฟจราจร รถคันสีเหลืองจะขับตรงไป รถคันสีแดงจะเลี้ยวขวา รถคันสีอะไรจะ ได้ไปก่อน นะ คำตอบก็คือ รถคันสีเหลือง ได้ไปก่อนครับถ้ามันวิ่งมา ทางตรง แต่ถ้า ต้องการเลี้ยวขวา รถคันสีเหลืองต้องการเลี้ยวขวา พอดีรถคันสีแดงก็ต้องการเลี้ยวขวา ดังนั้นทั้งคู่ก็กลับไปได้พร้อมกันนะครับ เงื่อนไขก็คือรถคันสีเหลืองต้องไปก่อน ถ้ามาทางตรงนะครับ แต่ถ้าเลี้ยวขวา นะครับ ไปพร้อมกันได้ทั้งคู่นี่คือ สี่แยกที่ไม่มีไฟจราจรครับ ครับนักเรียนครับ ทางเอกทางโทนะครับกรณีที่ มีทางเอกเชื่อมกับทางโท นะครับ บางคนอาจจะไม่เข้าใจว่าทางเอกคืออะไรทางโทคืออะไร ทางเอกก็คือทางหลัก ทางโทก็คือทางย่อย ทางหลักทางใหญ่ทางย่อยทางเล็กนะครับแต่ว่ามันมาเชื่อมกัน นะครับ ที่เห็นในภาพนี้ก็จะมีรถคันสีน้ำเงิน อยู่ทางโท คันสีชมพูอยู่ทาง หลักทางเอกนะครับ รถคันสีชมพู ขับอยู่บนทางเอกหรือเส้นทางหลักนั้นรถสีอะไรขับผ่านไปได้ก่อน นะครับรถคันสีอะไรจะขับผ่านไปได้ก่อน ตอบก็คือ คันสีชมพู เพราะอยู่บนทางเอกหรือทางหลัก อันนี้ก็ ควรที่จะ จำนะครับเพื่อที่จะนำไปใช้ นะครับเพราะว่าถ้าเราอยู่ทางโทเราก็ต้องจอดรอคันที่อยู่ทางเอกให้เขาไปก่อนนะครับ ครับ กรณีทางแยก ที่ทางเอกตัดกับทางเอก ครับ ทางเอกตัดกับทางเอก ก็คือทางหลักตัดกับทางหลัก แล้ว รถมาพร้อมกันจะทำยังไง นะครับหรือต้องระวังยังไงนะครับเวลาขับรถมาจะแก้ปัญหายังไง ในภาพนี้ก็จะมีรถคันสีเขียว กับรถคันสีแดงนะครับ คันสีเขียวกับสีแดง ขับอยู่บนทางเอกตัดกับทางเอกรถคันใดขับมาถึงก่อนมีสิทธิ์ไปก่อน นี่ หากขับมาถึงพร้อมกันทำไง ผู้ขับขี่ต้องให้รถทางซ้ายของตนขับผ่านไปก่อน นะครับ นี่นะครับจำไว้นะครับ ทางแยกที่เป็นทางเอกตัดกับทางเอก ให้ รถ ที่ ขับมาขับไปก่อนนะครับขับไปก่อนมีสิทธิ์ไปก่อนนะครับ เราจะไป ก่อนเขาไม่ได้นะครับเขามาก่อนให้เขาไปก่อน แล้วถ้ามาพร้อมกันนะครับ ก็ต้องให้สิทธิ์รถทางซ้ายของตัวเราเองไปก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราเคารพกฎจราจรแบบนี้ แก้ปัญหาถูกต้องตามขั้นตอนนะครับก็จะมีความปลอดภัยไม่เกิดอุบัติเหตุได้นะครับ การเรียนรู้เรื่องกฎจราจรนะครับ สามารถ แสดงอัลกอริทึมในการบอกลำดับของรถที่จะสามารถไปก่อนหลังได้ หากเรารู้กฎจราจรเราจะสามารถขับรถบนท้องถนนได้อย่างปลอดภัย ครับ เนี่ยเราต้องเรียนรู้เรื่องกฎจราจร เราก็จะสามารถแสดงอัลกอริทึม อัลกอริทึมก็คือการบอกลำดับของรถ ที่จะสามารถไปก่อนได้คันไหนจะไปก่อนคันไหนจะไปหลัง นะหากเรารู้กฎจราจรนะครับ เราจะสามารถขับรถบนท้องถนนได้อย่างปลอดภัย ครับการที่เราศึกษากฎจราจรนะครับ อ่านระเบียบกฎจราจรป้ายสัญลักษณ์ต่างๆจะทำให้เราขับรถบนท้องถนนได้อย่างปลอดภัย ครับนักเรียนครับ หลังจากที่เรา เรียนรู้นะครับกิจกรรมการเรียนรู้นะครับ เรื่องของกฎจราจรที่น่ารู้แล้วนะครับเรามาลองทำกิจกรรมกันครับ กิจกรรมนี้ก็เป็นกิจกรรม กฎหมายจราจรนะครับข้อที่ 1.1 คุณครูให้เวลานักเรียนสักประมาณ1นาทีดีไหม นะครับ กฎจราจรมีรถ2คันครับอ่านให้ฟังนะครับ มีรถคันสีเขียวรถคันสีแดงรถคันสีแดงก็คือรถ A แล้วก็คันสี เขียวก็คือรถ B วิ่งมานะครับคันหนึ่งจะตรงไปคันหนึ่งจะเลี้ยวขวา เขาถามว่ารถคันไหนหยุดรอ นักเรียนก็จะเติมลงในช่องว่างนี้ นักเรียนที่ว่ารถคันไหนจะหยุดรอครับ นักเรียนก็ เขียนว่ารถคัน A รถไหน รถคันไหนไปก่อนนักเรียนก็เขียนว่ารถคันอะไรอ่ะคัน B หรือคัน A ก็ได้นะครับแล้วแต่นักเรียน จะตอบ หรือตอบ A ตอบ B อย่างนี้ก็ได้ คิดว่านักเรียนคงจะตอบแล้วนะครับ พอเห็นสี่แยกแล้วนะครับ แยกแบบนี้แล้ว ทำอย่างไรจะปลอดภัย โอเคนะครับมา ดูคำตอบกันครับ รถคันไหนหยุดรอรถคัน A ครับ รถคันไหนไปก่อน รถคัน B ครับเพราะรถคัน B ตรงมานะครับเราต้องให้เขา รถทางตรงมาก่อนนะครับ เราจึงจะเลี้ยวขวาไปได้โอเคนะครับ มาลองทำกิจกรรมกันต่อนะครับข้อ 1.2 นะครับโดยการนำอัลกอริทึมนะครับการแก้ปัญหาโดยเป็นขั้นตอนมาใช้ประโยชน์นะครับ มีรถอยู่2คันรถคันสีเหลืองกับรถคันสีแดง วิ่งมาลักษณะอย่างนี้แหละ นะครับวิ่งเราคันสีเหลืองอยู่ทางซ้าย รถคันสีแดงกำลังวิ่งตรงไป นะครับ วิ่งมาถึงสี่แยกพร้อมกัน ให้รถที่วิ่งทางย่อยหยุดชะลอให้รถทางหลักไปก่อน ดังนั้น รถคันไหนหยุดรอ รถคันไหน หยุด รถคันไหนไปก่อนนะครับ รถคันไหนหยุดรอรถคันไหนไปก่อน ให้นักเรียนวิเคราะห์ครับ มา1 นาทีมีส่วนร่วมกัน โดยใช้ กฎจราจรนะครับ เป็นลำดับขั้นตอนในการแก้ปัญหา พร้อมยังครับ พร้อมแล้วตอบครับ ดูคำตอบนะครับรถคันไหนหยุดรอ รถคัน C ครับ เพราะอะไรเพราะ เขาอยู่ทางซ้ายมือ นะครับ ไม่ใช่เพราะว่าเป็น ทางย่อยนะครับ รถคันที่ จะ ไปก่อนก็คือ รถ คัน A ครับ เพราะ เขาตรงไปนะครับเพราะเขาจะตรงไป ตรงนี้ มาถึงทางแยกพร้อมกัน แล้วก็จะมีทางหลักกับทางย่อย รถคันเหลืองนี่เป็นรถที่ อยู่ทางย่อยนะครับทางนั้นรถทางย่อยจะต้องรอรถคันทางหลักก็คือคัน A นั่นเองนะครับ กิจกรรมต่อไปครับ 1.3 สถานการณ์ที่กำหนดให้ก็คือ มีรถ3คันครับ ถ้ารถทุกคันมาถึง ทางแยกพร้อมกัน ให้รถที่วิ่งมาทางด้านซ้ายไปก่อนเสมอ นะครับนี่คือเงื่อนไขกฎจราจรนะ ให้รถที่วิ่งมาทางด้านซ้ายไปก่อนเสมอ นะครับ นักเรียนจะเติมคำตอบ ที่1คืออะไรนะครับ รถคันไหน ได้ไปเป็นคันที่1 3คันนี้นะครับ รถคันไหนได้ไปเป็นคันที่2ครูไม่ได้เขียนเลข รถคันไหน ได้ไปเป็นคันที่3ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก ได้คำตอบหรือยังครับ คันสีเขียวสีเหลืองสีดำ มีชื่อรถอยู่นะครับรถ E รถ F รถ B นักเรียนคงจะทราบคำตอบแล้วนะครับ ใช้ ขั้นตอนลำดับขั้นตอนแก้ปัญหาที่ถูกต้องตามกฎจราจร นะครับ เวลา โหลดคำตอบครับ รถคันที่ ไปได้คันที่1ก็คือคัน B คัน B นะครับเขาอยู่เส้นทางหลังเขาตรงไปเขาต้องได้ไปก่อน รถคันที่ได้ไปคันที่2ก็คือ คัน E นะครับเขาจะเลี้ยวขวาไปนะครับ เพราะว่าเขาอยู่ทางซ้ายมือนะครับเนี่ยเขาอยู่ทางซ้ายมือของคัน F นะครับ ต้องให้คันที่อยู่ทางซ้ายมือไปก่อน จำไว้นะครับ ต่อไปรถคันที่ต้องไปคันที่3ก็คือ คัน F นะครับก็เมื่อคันเหลืองไปแล้วเขาก็จะเลี้ยวไปนะครับเขาก็จะเลี้ยวไปเนี้ยอย่างปลอดภัยนะครับ ครับ กิจกรรมที่2ครับทีนี้ณลานจอดรถแห่งหนึ่ง เป็นเหตุการณ์ที่มีลานจอดรถ นะครับ อยู่แห่งหนึ่ง แล้วก็มี ภาพถ่ายนะครับเขาถ่ายไว้ ให้เห็นภาพรถ2วันก็คือวันเสาร์และวันอาทิตย์ เขาก็ได้รูปมาดังนี้ รูปวันเสาร์นะครับมีรถคัน ไหนบ้างจอดอยู่วันเสาร์ แล้วก็นักเรียนสังเกตครับวันอาทิตย์มีรถ คันไหนบ้างที่จอดวันอาทิตย์ แล้วก็จะมี ประเด็นนะครับให้เราได้ ตอบ ลำดับขั้นตอนนะครับในการที่ แก้ปัญหานะครับในการสังเกต ว่ารถคันไหน ที่จอดอยู่ตั้ง2วันรถคันไหนบ้างจอดอยู่ วันเสาร์รถคันไหนบ้างจอดเฉพาะวันอาทิตย์อะไรประมาณนี้หรือรถคันไหนบ้างจอดทั้ง2วันนี่ครับ ลองมาดูกันนะครับ ครับ มี ประเด็นให้เราได้ตอบคำถามอยู่2ข้อนะครับ 2.1 ก็คือ รถที่จอดเฉพาะวันเสาร์คือรถ คันใด 2.2 รถที่จอดวันอาทิตย์ คือ คันใดบ้าง นะครับ จอดเฉพาะวันเสาร์มีคันใดบ้างจอดเฉพาะวันอาทิตย์มีคันใดบ้าง นักเรียนสังเกตครับ โอเคครับ ใช้สายตา สังเกต แล้วก็ลำดับขั้นตอนมาครับ ลำดับ ว่าจอดวันเสาร์ลำดับจอดวันอาทิตย์ เป็นการ ใช้สัญลักษณ์แสดงอัลกอริทึมได้นะครับ มาดูคำตอบกันนะครับ จอดเฉพาะวันเสาร์ B C D และ F B C D และ F นะครับ เพราะ3คันนี้ไม่เห็นวันอาทิตย์ พูดง่ายๆจอด วันอาทิตย์เฉพาะวันอาทิตย์ คัน M คัน H คัน G คัน K M H G K ครับ มาดูคำถามที่ 2.3 ครับ รถที่จอดทั้งวันเสาร์และวันอาทิตย์คือคันใดบ้าง มีคันใดบ้างที่จอดทั้งวันเสาร์วันอาทิตย์ นักเรียนสังเกตจากภาพถ่าย และคำถามที่ 2.4 ครับถ้ามีรถที่จอดค้างคืนวันเสาร์ นักเรียนคิดว่าจะเป็นรถคันใด เพราะเหตุใด ก็คือจอดค้างคืน จอดทิ้งไว้ค้างคืน แล้วก็ ตั้งแต่วันเสาร์แล้วก็ค้างคืนวันเสาร์แล้วก็มาถึงวันอาทิตย์นะครับ สังเกตนะครับ สังเกตว่ามันมีภาพติดอยู่ทั้งเสาร์อาทิตย์ เอาละ เราก็จะมาตอบคำถามข้อที่ 2.3 กันนะครับว่ารถที่จอดวันเสาร์และวันอาทิตย์คือ รถ A และ E เห็นไหม มันจอด ทั้งเสาร์ทั้งอาทิตย์ นี่ มันก็จอดอยู่อย่างนี้ แต่ สังเกตนะวันเสาร์มัน กับวันอาทิตย์คันสี ฟ้าเนี่ย คัน E เนี่ยมันไม่อยู่ที่เดิมนะครับ ต่อไปคำถามที่2.4 นะครับถ้ามีรถที่จอดค้าง คืนวันเสาร์นักเรียนคิดว่าจะเป็นรถคันใดเพราะเหตุใด นักเรียนจะตอบแตกต่างกันไปเนาะ ครับ คำตอบที่1นะครับบางคนจะตอบแบบนี้คือคัน A เพราะจอดอยู่ในตำแหน่งเดิม บางคนก็อาจจะตอบว่า คัน A กับคัน E นั่นแหละเพราะ มันอาจจะย้ายมาจอด ที่ใหม่ก็ได้ นะครับ เขาอาจจะย้ายที่จอดก็ได้ นะครับ อันนี้คือเหตุผลในการที่เรา แสดงขั้นตอน ลำดับขั้นตอนอัลกอริทึมนะครับโดยใช้การสังเกต คุณครูมีคำถามหลังกิจกรรมครับ คำถาม จากใบกิจกรรมที่07ข้อที่1นักเรียนทราบหรือไม่ว่า เมื่อรถมาถึงทางแยกพร้อมกันหลายหลายคันแล้วคันใดควรไปก่อน อันนี้ก็ เราเรียนไปแล้วนะครับเรื่องของ กรณีที่มาถึงแยกพร้อมกัน คำถามข้อที่2นักเรียนคิดว่า ความรู้จาก เหตุการณ์ในใบกิจกรรมที่07ข้อ2นักเรียนหาคำตอบได้อย่างไร นะครับข้อ1ก็ถึง รถที่อยู่ทางแยกข้อ2จะเป็นลานจอดรถนะครับ คันใดควรไปก่อนโอเค นะครับบางคนก็จะมีคำตอบอยู่ในใจแล้ว ลองมาดูคำตอบกันนะครับ นี่ รถทางตรงไปก่อน ตามด้วยรถที่อยู่ทางซ้ายมือ นะครับ ต่อไป ความรู้จากเหตุการณ์ในใบกิจกรรมที่07ข้อ2นักเรียนจะหาคำตอบได้อย่างไร นะครับ ก็คือสังเกตว่า มีรถคันใดที่จอดทั้ง2วัน นะครับคำตอบก็ เป็นคำตอบที่ง่ายๆนะครับ มันมีรถที่จอดทั้ง2วัน เราก็ เอาความรู้ตรงนี้นะครับไปตอบว่ามันมีคันใดบ้างนั่นเองนะครับ จากกิจกรรมนี้สรุปได้ว่าการแก้ปัญหาจะต้องพิจารณาอย่างสมเหตุสมผล และมีลำดับขั้นตอนที่ชัดเจน นะครับ การแก้ปัญหาจะต้องพิจารณาอย่างสมเหตุสมผล และมีลำดับขั้นตอนที่ชัดเจน นะครับ นักเรียนทุกคนคงจะ นำข้อสรุปนี้ ไปใช้นะครับในชีวิตประจำวันประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน แก้ปัญหา ให้ถูกต้องนะครับ หลายๆอย่างที่นักเรียนพบ นักเรียนเจอปัญหาต่างๆก็ควรจะนำวิชา วิทยาศาสตร์วิชาการคำนวณเนี่ยครับอัลกอริทึมเนี่ย ไปแก้ปัญหาอย่างสมเหตุสมผลครับ สำหรับวันนี้ก็ขอยุติในกิจกรรมการเรียนการสอนนะครับวิชาวิชาการคำนวณ กับเรื่อง อัลกอริทึม ครับสำหรับวันนี้พบกันแค่นี้ครับสวัสดีครับ